กับผมนายพัฒนศักดิ์ พ่วงสมบัติ เกษตรจังหวัดนครนายก ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชม เลือกซื้อสินค้า ผลิตผล ผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าทางการเกษตรของจังหวัดนครนายก ที่มีอยู่มากมายหลากหลายชนิด อาทิเช่น มะยงชิด เป็นผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดนครนายก ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI โดยมะยงชิดนครนายก มีลักษณะเด่นคือ ผลใหญ่ รูปไข่ มีสีเหลืองส้ม เนื้อแน่น กรอบ เมล็ดลีบ รสชาติหวานอมเปรี้ยว ซึ่งมีผลผลิตออกในช่วงเดือนมกราคม ถึงมีนาคมของทุกปี นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าจากมะยงชิดอีกหลายชนิด เช่น น้ำมะยงชิด มะยงชิดอบแห้ง แยมมะยงชิด กล้วยอบซอสมะยงชิด และผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆ จากมะยงชิด นอกจากนี้จังหวัดนครนายกยังเป็นแหล่งผลิตไม้ผลไม้ยืนต้น ที่มีให้เลือกซื้อเลือกรับประทานเพิ่มจากที่กล่าวไว้เบื้องต้น เช่น ลองกอง มังคุด เงาะ จังหวัดนครนายกยังเป็นแหล่งผลิตและรวบรวมพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับขนาดใหญ่ อยู่ที่อำเภอองครักษ์และยังมีการผลิตกิ่งพันธุ์ไม้ผล ต้นกล้าพันธุ์ไม้อีกมากมายในพื้นที่อำเภอเมืองนครนายก และอำเภอปากพลี ในโอกาสนี้ผมในนามตัวแทนจังหวัดนครนายก ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยว พักผ่อน เที่ยวชมธรรมชาติอันสวยงามในจังหวัดนครนายก และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับแหล่งผลิตสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้น